เบตงใต้สุดแดนสยาม เมืองงามชายแดน เมนูที่ขาดไม่ได้แล้วต้องลองเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะแบบว่าดูสั่นๆหน่อยนะ กล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย Madame Tuang The Journey ก็มาถึงเรียกว่าต่อเขตนะระหว่างมาเลเซียกับเมืองไทยนะคะ จากตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งมาเลเซียปีนัง เราก็ต้องเอาพาสปอร์ตเพื่อที่จะไปให้เขา immigration หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองเขาสแตมป์แล้วเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าเพื่อ ผ่านข้ามมาด้วยนะคะ ไป หลับอ่ะ ที่นี่ ด่านพรมแดนเบตงไป มาถึงเบตงนะคะ เมนูที่ขาดไม่ได้แล้วต้องลองเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะคะ ก็คือไก่เบตงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเมนูนะคะที่ขึ้นชื่อมากๆ แล้วก็วันนี้มาที่ร้านนี้ชื่อว่าบ้านคุณชายค่ะ ร้านนี้เขาขายอาหารท้องถิ่น รสชาติแบบดั้งเดิม ใช้วัตถุดิบต่างๆ ที่เป็นพื้นถิ่นนะคะ ต้องบอกเลยว่ามาดามตวงเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนเลย จะมีอะไรเดี๋ยวตามเข้าไปดู วันนี้จะบุกถึงครัวเลยค่ะ ก็ความเลื่องลือของไก่เบตงทำให้เราต้องมาถึงที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าไก่เบตงเนี่ยมันอร่อยมากๆ อยู่ที่หนังเขามีความกรึบๆ แล้วก็เนื้อเขามีความหอมมากๆนะคะ เราจะดูว่าไก่เบตงเนี่ยเป็นไก่เบตงแท้ๆยังไงเนี่ย ให้ดูที่หัวไก่เนี่ยค่ะ ดูนี่เป็นไก่เบตงตัวผู้นะ ดูหงอนเขา ใหญ่มาก คอลำคอใหญ่ อันนี้จะเป็นตัวเมีย แล้วอันนี้ก็คือหนังเขาจะสีเหลืองๆหน่อย สีเข้มหน่อย นี่ก็สีจืดหน่อย นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาวันนี้จะมีเมนูผัดถั่ว ผัดถั่วอะไรพี่
ถั่วถั่วเจียนครับเจียนกุ้งแห้งครับ
เจียนกุ้งแห้ง ดูถั่วสิ ฝักเบลอเบร่าเลยนะ ที่กรุงเทพไม่เคยเห็น และอันนี้คือเขาปลูกที่เบตง เฉพาะเบตง ถั่วงูค่ะ ใหญ่ กินบางมาก ซึ่งถ้าสุกแล้วเนี่ย มาดามว่ามันก็จะเหลือแต่ความกรอบอร่อยค่ะ ความอร่อยของเขาเนี่ยมันอยู่ที่หนัง หนังกรุบเนื้อ
ซึ่งวันเนี้ยวันเนี้ย
เหนียวนุ่ม หอยจ้อปลานิลเนี่ยในเนื้อของเจ้าหอยจ้ออ่ะมันมีเป็นเนื้อปลาใช่ไหมมันจะมีความรู้สึกแบบ มันฟูๆลักษณะเหมือนคล้ายๆเนื้อปูอ่ะก็อร่อยดีนะเป็นครั้งแรกได้ชิมเนี่ย หอยจ้อปลานิลสายน้ำไหล ค่ะหลังจากที่ทานอิ่มนะคะลองชิมทุกเมนูเลยต้องบอกว่าเมนูร้านนี้อร่อยแล้วก็เด็ดจริงๆค่ะสมเป็นที่เลื่องลือมากๆเมนูที่ Madame Tuang ชอบที่สุดล่ะคะชอบความเป็นไก่ตัวผู้ใครเขาบอกว่าไก่ตัวเมียอร่อยก็อร่อยแต่มาดามชอบไก่ตัวผู้เพราะว่าหนังของเขาเนี่ยมีความหนากว่าแล้วก็เนื้อเนี่ยมันไม่เหนียวนะคะเนื้อเนี่ยมีสัมผัสแบบที่ได้เคี้ยวกำลังดีแล้วก็มีกลิ่นหอมของเจ้าเนื้อไก่เนี่ยเฉพาะตัวมากๆแล้วเมนูถัดไปที่อร่อยแบบ Amazing กินแล้วกินอีกได้หลายๆคำเนี่ยก็คือเจ้า ผัดถั่วงูนะคะเขาผัดกับกุ้งแห้งแล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือกุ้งซอสไข่เค็มเนี่ยอร่อยมากค่ะมีความหอมไอ้เจ้าใบผักหมุยใบหมุยเนี่ย ที่เขาเรียกว่า curry leaf ค่ะมันมีความหอมจริงๆค่ะกบภูเขาทอดกระเทียมนะคะกบตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอค่ะมาถึงเบตงแล้วได้กินแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากๆค่ะมาลองดูนะคะร้านชื่อบ้านคุณชายเบตงค่ะเดี๋ยวใส่รายละเอียดเอาไว้ข้างล่างนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางมาที่เบตงนะคะมาดามบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ Madame Tuang The Journey ก็ตอนนี้เราขึ้นมา จะไปดูทะเลหมอกนะคะที่อัยเยอร์เวงนะคะแล้วก็รถตู้ส่งเราขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่าความชันเนี่ยเราจะต้องไปต่อรถสองแถวเพื่อขึ้นไปข้างบนยอดเขานะคะเพื่อจะไปดูทะเลหมอกค่ะ ก็ตอนนี้คือที่สกายวอล์กนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ของทะเลหมอกข้างบนนู้น วิวทิวทัศน์ข้างหน้านี้สวยมากๆเลยค่ะ ที่บอกว่าอันนี้คือทะเลหมอกนะคะ นี่ เหมือนกับเราอยู่บนสวงสวรรค์เลย เดี๋ยวตรงนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะดู ความสูงมากกว่านี้เนี่ย เขาก็จะมีเป็นสกายวอล์กขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เขาเรียกว่าอัยเยอร์เวงค่ะ สกายวอล์กตอนนี้มุมมองตรงนี้ก็ว่าสวยแล้ว เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันข้างบนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์นะคะ ข้างบนสกายวอล์กค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีค่าเข้า สี่สิบ บาท แต่ว่าเขาก็จะมีแจกถุงหุ้มรองเท้าแบบนี้ เพราะว่าเวลาเดินขึ้นไปก็จะได้ไม่ทำให้เกิดเป็นรอยบนกระจกของเขา อันนี้เขาเรียกว่าผู้ดีตีนแดง เห็นยังผู้ดีตีนแดง วันนี้เป็นผู้ดีตีนแดง ถึงแล้วสกายวอล์ก ก็ข้างบนนี้ก็สวยงาม เราเห็นภาพกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เรียกว่าทะเลหมอกนี่คือมันเหมือนทะเลจริงๆ มีแต่หมอกสวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็อยู่ข้างล่างนะคะ ใครกลัวความสูง คือ มันจะแบบว่าดูสั่นๆหน่อยนะ <laughs> มันดูสั่นๆหน่อยนะ และนี่นะคะคือวิวทิวทัศน์ของจุดที่สูงที่สุดนะคะ ชั้นที่สูงที่สุดของ Skywalk อัยเยอร์เวงค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วเนี่ยล้างหรือยังจ๊ะ นี่ค่ะ มาดามตวงใช้ King Stella Vetga น้ำยาล้างผักและผลไม้สกัดจากข้าวโพด ช่วยกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ไข่พยาธิและสารเคมีตกค้าง แล้ว King Stella Vetga ยังมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ทำให้ผักผลไม้คงความสดกรอบได้นาน ใส่ใจอนามัยของครอบครัวที่คุณรักล้างผักและผลไม้ด้วย King Stella Vetga อย่างมาดามตวงสิคะ ค่ะ ก็จากที่สกายวอล์กอัยเยอร์เวงนะ เราก็มาที่บ้านภูนภานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หนุ่มหล่อคนนี้
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของบ้านภูนภานะคะ
ตรงนี้อยู่อ่าก่อนถึงอัยเวงเนาะเป็นอีกตำบลหนึ่งครับตำบลนี้จะชื่อตาเนาะเมเลาะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าเรามาจากตัวเมืองเบตงอ่ะ ใช้เวลาเดินทางมาเท่าไหร่
ตีว่าสามสิบนาทีแล้วกันครับประมาณ
แค่สามสิบนาที
ประมาณนั้นครับ
นี่เราอยู่กันตอนนี้คือแปดโมง ข้างหลังเนี่ยมันคือยังมีหมอกอยู่เลยนะ
อ่า อ่ายังมีทะเลหมอกใช่ถ้ามาแคมป์มาพักที่นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์แคมปิ้งอะฮะเราจะสามารถดูหมอกจากหน้าเต็นท์ได้เลย
อ๋อ แล้วตรงที่ข้างหน้าเราเห็นเป็นแบบขั้นบันไดเขาทำอะไรอยู่
พืชที่นี่ครับส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นทุเรียน
ทุเรียน
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้คือบรรยากาศดีมากๆ แล้วหมอกนี้เราจะเห็นแบบทั้งปีไหม
ใช่หมอกเบตงเห็นได้ทั้งปีครับ
ทั้งปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วก็ที่พักเราอ่ะเป็นยังไงคะ
ผมเป็นเต็นท์อย่างเดียวครับ บริการเป็นเต็นท์เนื่องจากที่นี่หนึ่งเลยไม่มีไฟฟ้าเนาะไม่มีไฟฟ้าก่อนใช่
ไม่มีไฟ
พลังงานไฟที่นี่จะเป็นจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดครับ
อ่าแล้ววันนี้จอห์นก็เตรียม
อาหารเช้าใช่ครับ
อาหารเช้า
ก็เป็นอาหารเช้าพื้นเมืองของเบตง
อ
จัดจัดืมา
มติดต่อภูนภาติดต่อไง
เรามีเป็นเพจ Facebook ครับ เข้าไปเลยที่ภูนภาอ่าเป็นภูนภาแคมปิ้งอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะเรียกว่าติดชิดธรรมชาติเลยนะ
เออใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
สบายสบายอย่างงี้คู่โรแมนติกนี่น่าจะดีนะ
อาอันนี้ก็ไม่แน่
อยู่ในเต็นท์ตลอดแน่เลย <laughs> ไปคู่โรแมนติก
<laughs> ครับ โรแมนติกโอเค
ค่ะแล้วก็มาที่เบตงนะก็จะมา เจอกับโกเอ็ก
ครับ
โกแปลว่าพี่ใช่ไหม
พี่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 
ค่ะพี่ X นะคะ
พี่เอ็กครับผม
พี่ X ก็จะเป็นคนที่พามา
ครับ
สถานที่ต่างๆแล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่ภูนภานะแล้วก็โกเอ็กจะเตรียมอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเบตงเนี่ย
ครับ ครับ
มาให้เรารับประทานจะมีอะไรยังไงเดี๋ยวโกเอ็กอธิบายไป
ครับผม
เรียงลำดับเลยนะคะ
ครับผมครับเมนูแรกนะครับนี่เป็นกระเพาะปลานะครับเอ่อเป็นเป็นร้านไม่มีชื่อร้านนะอยู่อยู่หน้าตลาดสดกินตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็นี่หมูย่างนะครับร้านต้าเหยิน
ไม่มีชื่อร้าน
ต้าเหยิน
แล้วก็นี่คือเนื้อเนื้ออันนี้เนื้อเปื่อยนะครับ
ใช่ นี้เนื้อเปื่อย
ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
ชิ้น
ต้องมีนำอันนี้คือสเปาทอดนะครับ
ซาลาเปาทอด
นี่เต้าหู้จะมานึ่งราดซีอิ๊วใช้ซีอิ๊วต้าเหยินลูกชิ้นแคะนะครับของอาร้านอาฟะจีนแล้วก็ก็มีมุสลิมเราเรียกว่านาซิดาเกแล้วเป็นปลาท่องโก
ลูกชิ้นแคะ ปลาโก อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวราดแกงสไตล์มาเลเป็นของชาวมุสลิมข้างบนจะเป็นมะพร้าวนี่จะเหมือนแกงมัสมั่นเลยนะ คล้ายๆแกงมัสมั่น นี้จะเป็นชาของที่เบตงชื่อว่าก๊กโผนะคะคล้ายๆแบบชาผสมเก๊กฮวยก็จะมีพวกเครื่องยาจีนด้วย Madame Tuang The Journey แล้วเราก็มาถึงแล้วที่น้ำพุร้อน ตอนแรกก็คิดว่า แดดร้อนๆแล้วมานั่งแช่น้ำร้อนทำไม แต่ว่าความจริงอ่ะพอแช่แช่ไปสักแป๊บหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออกล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย ค่ะตอนนี้ก็อยู่อีกหนึ่งจุดนะคะที่เรียกว่าอุโมงค์ปิยมิตรนะคะเมื่อสมัยก่อนอ่ะจีนคอมมิวนิสต์เขาเข้ามาในเมืองไทยนะคะแล้วก็อุโมงค์เนี้ยจะเป็นแหล่งที่เขาซ่อนตัวอยู่ก็บอกว่าอุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปีพศสอง พันห้าร้อยยี่สิบ ความยาวของอุโมงค์ประมาณ ห้าถึงหก ฟุตนะคะ ยาวประมาณ หนึ่ง กิโล ใช้คนขุดประมาณ ห้าสิบ คน ใช้เวลาประมาณ สาม เดือน จุคนได้ สองร้อย คน มีทางเข้าออกทั้งหมด เก้า ทาง ปัจจุบันเนี้ยเหลือ หก ทาง ทั้งหมดเนี้ยจะถูกปกคลุมด้วยป่าทึบนะคะ อยู่บริเวณแนวตะเข็บชายแดนไทยมาเลเซีย อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ เราก็จบการเดินรอบของอุโมงค์ปิยมิตรนะคะ แล้วก็มาเจอตรงร้านขายของนี้ ซื้อนี่น้ำลูกเดือย ก็อร่อยดีค่ะ เขาแช่เย็นๆนี่ชื่นใจชื่นใจ สิบห้าบาท ไป สต็อปหน้า ปลานิลสายน้ำไหล อะไรคือปลานิลสายน้ำไหล
คือมันเป็นไฮไลท์ของอาหารวัตถุดิบที่เบตงนะครับที่นี่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นตำบลที่อยู่ในอำเภอเบตงเนี่ยเราเรียกว่าตำบลตาเนาะแมเราะ นะครับเป็นตำบลที่มีเทือกเขาสันกาลาคีรีเนี่ยที่มีแนวเขตติดกับมาเลเซียความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติผลิตวัตถุดิบของเบตงหลากหลายขึ้นชื่นชื่อว่าเป็นตำบลที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำเราจะได้ยินบ่อยๆว่าฉันไม่กินปลาน้ำจืด
อ่า ปลานิลมันมีกลิ่นโคลน
มีกลิ่นโคลนนะครับแต่เนื่องจากธรรมชาติที่มีมีชั้นภูเขาเนี่ยเราจะเห็นการเลี้ยงปลาแบบขั้นบันไดสายน้ำเนี่ยที่ไหลจากเทือกเขานะครับชาวบ้านก็ไปต่อท่อมานะครับลำเลียงน้ำเข้ามาในบ่อปลาของตนเองน้ำที่ไหลผ่านตลอดเวลาสายน้ำที่เชี่ยวมันก็จะเป็นปลาที่มีคุณภาพที่เขาบอกไม่มีกลิ่นโคลนเนี่ยมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับมันไม่มีสาหร่ายที่จะทำให้มีการหมักหมมแล้วก็มีกลิ่นโคลนก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของการทำอิเคจิเมะแบบญี่ปุ่นเพื่อที่จะได้กินปลานิลแบบซาซิมิ
และนี่นะคะ โกงิวเจ้าของฟาร์มปลานิลสายน้ำไหลค่ะ
ครับผม
ก็ปลาตัว นี้คือสามโล
สามโลมีไซส์สามโลไซส์สองโลกว่าไซส์สองโล
อ่ะ
เราจะแยกเป็นวงเป็นบ่อเป็นบ่อเพื่อให้ลูกค้าเลือกได้เลย
โอเค แล้วโลละเท่าไหร่คะ
ไซส์โลหนึ่งก็คือโลละร้อยถ้าสองโลขึ้นไปก็คือโลละสองร้อยจากสามโลขึ้นไปก็คือสามร้อยเก้าโลเก้าร้อยโลละ
อะ
โลละเก้า
ไซส์ไซส์ไซส์ตัวปลานิลสมมติว่าเก้าโล
เก้าโล ก็โลเก้าร้อย
โลละเก้าร้อย
อืม
โอ้โห เก้าพัน กว่าบาทตัวละเกือบหมื่นนะคะ และนี่นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเชฟค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟ
เชฟมุ้ยครับ
เชฟมุ้ย
ทำงานโรงแรมครับตอนนี้อยู่ที่มาริออต
แต่ว่าเชฟมาที่นี่เพื่อทำอะไร
เอ่อปกติตอนสมัยตอนก่อนโควิดช่วงแรกอ่ะเรามาเที่ยวมากินปลากันมีปลานิลสายน้ำไหลซึ่ง
อืม
เนื้ออร่อยมากเขาบอกทีนี้ก็เห็นวิธีการทำของของโกแกทำดีมากเลี้ยงปลาดีมากเนื้ออร่อยมากแต่ว่ายังขาดวิธีการที่คล้ายๆว่าปลิดชีพปลาฮะเคจิเมะ
เขา อิเคจิเมะในการที่จะทำปลาเพื่อเอาไปกินเป็นซาชิมิ
ใช่ครับ ซาชิมิครับ
โอเค
การที่จะได้เนื้อปลาที่ดีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องต้องฆ่าเขาให้เร็วที่สุดแล้วก็ต้องแทงที่ไขกระดูกสันหลังเพื่อให้หยุดการทำงานทุกอย่างของปลาครับก็คือ stop shutdown ทุกอย่างตรงหางเขานะฮะจะมีกระดูกสันหลัง เราก็จะแทงเข้าไปตรงที่กระดูกสันหลัง นี่ก็จะยาวมาถึงนี่นะฮะ นี่ก็จะใส่แช่น้ำแข็งจนกว่าเลือดเขาจะออกมาหมดนะครับ
ถ้าเนื้อปลาเนี้ยบอกเลยว่ามันมันเหมือนปลาทะเลอะ
อืม
แต่ว่า texture ของเขาอะค่ะ ถ้ากินแบบซาชิมิแบบญี่ปุ่นอะไอตัวเนี้ยมันมันเหมือนในประเภทของเนื้อปลาเนื้อขาวอะค่ะ
อืม
มันจะไม่มีความคาวแล้วมันมีความนุ่ม เหนียว แล้วก็อร่อยด้วย จานนี้ผักกูด ผัดกุ้งแห้งกับพริก ผักกูดของเขาเนี่ยมันยอดผักกูดมันมีความกรอบๆนะ แล้วก็รสชาติอร่อยเพราะว่ามีความหอมของกะปิ หนังมันจะเด้งมาก แล้วก็เนื้อเด้ง แต่ก็บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นโคลนนะคะ
ปลาเนี่ยจะอร่อยได้ทุกอย่างขอให้มันสด
อ่ะ
ก็ปลาสดด้วย
ใช่ไหม
ใช่
ปลาสดทำเป็นงั้นผมถามความลับลุงอ้วนหน่อยดิ
ว่ามา
ผมมุดไปกินร้านที่ลุงอ้วนไปรีวิวอะ ไม่ชอบ กระบวนมีกระบวนการจัดการยังไง
คือเรากินแล้วเราไม่พูด
อันไหนไม่ชอบไม่พูด
นิ่งๆไม่ชอบแล้วก็กินแล้วก็นิ่ง
อืม
นิ่งก็อาจจะโอเคมาลอง
แล้วเราต้องไปสั่งไอ้คนตักแม่ว่าเฮ้ยจานนี้จานนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้อง
เราไม่เออออกแล้วแต่เราไม่พูด
อ๋อคือการกินอร่อยไม่อร่อยเนี่ยต้องรู้ถ้าเป็นบล็อกเกอร์คือมันไม่ใช่เอาเราเป็นศูนย์กลางจักรวาล
อ่าโอเค เราแค่ไม่ชอบจานนี้
เออเราแค่ไม่ชอบคนอื่นเขาชอบก็ได้
อ่า
เราว่านักชิมเนี่ยบางคนเนาะนิสัยไม่ดี
อืม
คือด่าเพื่อให้ถีบถีบหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดัง
อืม
คิดออกป่ะ
อืม
ตรงไม่ชอบที่จะไปทำลายใคร การทำร้ายใครนี่หมายความว่าเอ้ยเขาอาจจะหมดอนาคตในการประกอบ
อ๋อโอเคผมเห็นด้วย
ประกอบการอาชีพนั้นๆเวลาที่เรากินแล้วเราไม่ชอบก็จะบอกว่าโอเคสมมติว่าในจานนี้อ่ะมันก็มีชาบูมีผักมีเนื้อปลาอะไรแค่นี้จบ
อืม
แต่ว่าถ้ามันอร่อยจริงอ่ะ ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆดูแววตาเราก็รู้ว่าเฮ้ยความความอร่อยอร่อย
อืม
จริง
จนออกตา
อ่าเรียกว่าอร่อยแสงออกตา
ใช่
อื
อร่อยมาก
ม
อันนี้จริงอันนี้จริง
อ๋อ
วันนี้บางอันที่อาจอยากที่จะให้เขาปรับปรุงอ่ะเราก็ขออนุญาตแบบเข้าไปบอกในครัวเลยเราบอกกับเจ้าของเลยดีกว่า
ได้ครับแต่ให้บอกล่วงหน้านะฮะเพราะร้านเราจะได้เตรียมให้ทำให้ฮะ
เฮ้ยผมว่าเป็นเรื่องดีการที่เราไม่ชอบหรือเรารู้อะไรมากกว่าแล้วเราบอกเขาไปเลย
อ๋อใช่ครับผมรบกวนฮะ
ใช่
จริงๆจานแรกซาซิมิคือเราเห็นไปแล้วว่าไม่ใช่จานนี้
ใส่จานเหลี่ยม
แต่จานเหลี่ยม
แล้วก็ชิ้นเล็กๆ
ชิ้นเล็กๆมาธรรมดามก็เลยแนะนำโกหงิวไปว่า
คือจริงๆอ่ะซาชิมิอ่ะความอร่อยของอาหารญี่ปุ่นอ่ะเขาละเอียดมากๆเลยตั้งตั้งแต่อุณหภูมิตั้งแต่การหั่น
อืม
ไซซิ่งของชิ้นเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเราจะคิดว่ามันง่ายๆเนาะแต่การที่ความอร่อยของคน
อืม
มิติสัมผัสการที่เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเนี่ย
อืม
เคี้ยวกี่เคี้ยวมันถึงจะ
อ่า
ลงตัวพอดีแล้วมันเกิดสมองมันสั่งว่าอร่อยอุณหภูมิที่มันมันยังไม่เย็นพออย่างเงี้ยมันก็ทำให้ซาชิมิจานนี้เนี่ยมันไม่อร่อยแล้วก็ปริมาณการเสิร์ฟก็สำคัญมากๆไอ้ตะกี้เขาเสิร์ฟมาค่อนข้างเยอะ
อืม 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 เยอะแต่เล็ก
เยอะมากแต่ชิ้นเล็กซึ่งซึ่งบอกว่าถ้าในหนึ่งจานเนี่ยมันประมาณเนี้ยเชฟมุ้ยเข้าไปช่วยในครัวบอกว่าแปดชิ้น
แต่ชิ้นเล็ก อืม อืม
แล้วก็ไอ้ใบใบเนี้ยใบไผ่เนี่ยก็เด็ดมาจากข้างทางซึ่งมันก็หาอยู่ได้ดอกแก้วก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของร้านน่ะไม่ได้เพิ่มอะไรเลยมีแค่น้ำแข็งที่ต้องไปทุบเพิ่ม
อ่าใบไผ่ ข้าง อืม อืม ผมว่าอาจจะลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าปลาน่าจะน้อยลงในการเสิร์ฟอืมอืม
ใช่ ใช่แต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะขายราคาที่ย่อมเยาเพื่อให้คนเนี่ยได้กินแล้วของออกไปเร็วๆไวๆค่ะ
ได้ลอง อืมฮะแต่พอมาเป็นไซส์นี้นี่พอเมื่อกี้จิ้มปุ๊บเข้าไป firm ทันที
เฟิร์มทันทีอร่อยมาก
ได้เคี้ยวหลายที
Madame Tuang The Journey ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโรงงานทำซีอิ๊วของที่ท้องถิ่นนี้นะคะที่เมืองเบตงค่ะแล้วก็นี่เจ
เหลงค่ะ
เจ๊เหลงนะคะเป็นเจ้าของโรงงานเดี๋ยวพากันดูระบบการทำซีอิ๊วว่าเขาทำกันอย่างไรค่ะเอาเลยไป
ค่ะได้ถั่วมาเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะคัดเมล็ดเสียออกแล้วก็แช่น้ำไว้เสร็จแล้วแช่ถั่วแล้วก็เอานำถั่วไปต้มต้มเสร็จแล้วเราก็
ค่ะ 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 แช่ถั่ว
พักให้เย็นหน่อยแล้วก็ไปเพาะเชื้อค่ะเพาะเชื้อประมาณห้าถึงเจ็ดวัน
ค่ะ
ก็เอามาหมักในโอ่งค่ะเราต้องเปิดฝาไว้เพื่อให้เขาโดนแดดค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นซีอิ๊วที่เกิดจากการหมักแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะข้างล่างมันจะมีน้ำซีอิ๊ว
อ่า
ถึงเวลาเราค่อยดูดมันขึ้นมาเออ
ในขบวนการการ ผลิตซีอิ๊วเนี่ยเขาจะมีหัวเชื้ออันหนึ่งที่เรียกว่าโคจิ ถือว่าเป็นสูตรลับของซีอิ๊ว
แต่ละที่นะคะ
แต่ละที่รสชาติซีอิ๊วก็จะแตกต่างกัน เพราะไอตัวโคจิ
ใช่ค่ะ พอหมักได้ที่แล้วเราก็ดูดขึ้นมาแล้วก็ต้องไปต้มอีกทีหนึ่ง
เอาซีอิ๊วไปต้มก่อนแล้วก็ค่อยบรรจุขวด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวอร่อยมาก เป็นเม็ดๆเลย ค่ะ ชื่อยี่ห้ออะไรคะ ถ้าซื้อ
เอ่อจะมีซอสไก่สับต้าเหยินนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีซอสตาเด็กสูตรหนึ่ง สั่งซื้อที่ไลน์ของต้าเหยินได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้เนาะ โอเค อันนี้อร่อยเลยค่ะ